แบรนด์ Hiby เป็นแบรนด์ที่เรารู้จักกันดีในด้านการทำเครื่องเล่นเพลงหรือ Digital Audio Player นั่นเอง โดย Hiby นั้นแต่เดิมจะเป็นบริษัทที่เน้นการทำซอฟต์แวร์ให้กับเครื่องเล่นเพลงแบรนด์อื่นๆ ในเวลาต่อมาก็เริ่มทำเครื่องเล่นเพลงเป็นของตัวเอง อย่างเช่น Hiby R3 R6 จนมาถึงรุ่นใหม่ๆในปัจจุบันอย่างเช่น R6 2020 R8 หรือเครื่องเล่นเพลงที่ใช้ R2R อย่าง RS6 ในส่วนของหูฟังทางแบรนด์ก็เคยออกมาหลายรุ่นอย่างเช่น C1 C2 Bean Hiby Crystal 4 และ DAC Amp Dongle ที่ทาง Holysai ได้นำมาจำหน่าย และมียอดขายถล่มทลายอย่าง FD1 และ FC1 นั่นเอง และล่าสุด Hiby ได้ปล่อยตัวใหม่ออกมานั่นก็คือ Hiby FC5 นั่นเอง ซึ่งมาพร้อมกับหน้าตาความสามารถและสเปคที่น่าสนใจมากๆ กับค่าตัวที่สมน้ำสมเนื้อที่ 5,990 บาท ซึ่งในราคานี้ FC5 จะให้อะไรเราบ้าง ไปดูกัน Hiby FC5 นั้นใช้ชิป DAC ES9281 Pro จากค่าย ESS Sabre ที่มาพร้อมฟังก์ชันการถอดรหัส MQA แบบ Hardware Decoding ได้จนถึง 8x เลยทีเดียว พร้อมชิป AMP คู่ ES9063Q ถึง 2 ตัว เพื่อให้ได้กำลังขับ Dynamic และเวทีเสียงที่มีขนาดใหญ่ ไม่แพ้กับเครื่องเล่นเพลงระดับ Hi-Fi เลยแม้แต่น้อย สามารถถอดรหัส PCM ได้สูงสุดถึง 32 บิต 384 กิโลเฮิรตซ์รองรับ DSD 128 รองรับ Hi-Res Audio ให้กำลังขับสูงสุดถึง 125 มิลลิวัตต์ บวก 125 มิลลิวัตต์ ที่ 32 โอห์ม มาพร้อมกับช่อง Balanced Phone Out 4.4 และสายแปลงเฉพาะรุ่นเพื่อให้ใช้กับหูฟังที่มีปลั๊ก single end ขนาด 3.5 มาตรฐานได้ มี noise floor ที่ต่ำ สงัด body ทำจากอลูมิเนียมและกระจก tempered glass อย่างหรูหรา น้ำหนักเบาเพียง 22.5 กรัม มีปุ่ม hardware volume สามารถปรับระดับเสียงได้ถึง 30 ระดับ รองรับกับหลากหลายอุปกรณ์และหลากหลายระบบอย่าง Android iOS Windows 10 และ Mac OS หากใช้งานร่วมกับอุปกรณ์ Lightning Port จำเป็นต้องซื้อสายแยก โดยเราแนะนำเป็น FiiO LT LT1 ราคา 490 บาท ไฟสีแสดงผล RGB บน FC5 จะเปลี่ยนสีตามค่า Sampling Rate หรือ Format โดยสีแดงหมายถึงกำลังเชื่อมต่อ ไม่ได้เล่นอยู่ สีฟ้าหมายถึงกำลังเล่น PCM 32-48 กิโลเฮิรตซ์ สีเขียวหมายถึงกำลังเล่น PCM 88.2 ถึง 192 กิโลเฮิรตซ์หรือ DSD 64 สีเขียวสว่างหมายถึงกำลังเล่น PCM 352.8 ถึง 384 กิโลเฮิรตซ์หรือ DSD 128 สีม่วงหมายถึงกำลังเล่น MQA เมื่อเราแกะกล่องออกมา สิ่งที่จะพบก็คือ DAC Amp Hiby FC5 สายเชื่อมต่อ Type C to C สั้นๆ สำหรับเชื่อมต่อกับมือถือหรือแล็ปท็อปที่มีช่อง Type C สายเชื่อมต่อ Type C to A สั้นๆ สำหรับเชื่อมต่อกับแล็ปท็อป สายแปลงแจ็คจาก Balance 4.4 เป็น 3.5 Single End ที่ใช้เฉพาะรุ่นของ Hiby FC5 เท่านั้น หากท่านต้องการใช้กับ Desktop PC ท่านสามารถใช้งานร่วมกับสาย USB Type C to A ที่รองรับ Data Transfer แบบยาวได้ โดยสามารถหาซื้อได้ทั่วไป ส่วนสาย Type C to Lightning เส้นสั้นสำหรับผู้ใช้ Apple Device ทางเรามีจำหน่ายเป็นรุ่น FiiO LT LT1 ราคาเพียง 490 บาทเท่านั้น Hiby FC5 เมื่อเสียบกับอุปกรณ์จะ detect ได้ไวมากๆ ไม่มี pop noise ระหว่างเสียบเข้า หากต้องการจะถอดออกควรหยุดเพลง หรือถอดปลั๊กหูฟังออกจากตัวแจ็คก่อน เพื่อป้องกันการเกิดเสียง pop noise ซึ่งในระยะยาวอาจจะมีผลเสียต่อตัวหูฟังและการได้ยินของผู้ใช้ขั้ว Type C ของสายที่แถมมาให้นั้นแน่นหนาพอประมาณ สาย Type C to C ที่แถมมาให้มีคุณภาพกลางๆ หากต้องการสาย Type C ที่แน่นหนามากขึ้น ผู้รีวิวขอแนะนำเป็น DDTC 05V2 ราคา 590-650 บาท Hiby FC5 ให้เสียงโดยรวมที่มีความเป็นธรรมชาติ สมดุลดี โทนสว่างเล็กน้อย กระชับ เวทีเสียงกว้างขวางอลังการ แยกด้านลึกได้ดีมากๆ รายละเอียดดี ฟังเพลงได้หลากหลายแนว แรงขับสูง และที่สำคัญ เจ้าตัว DAC มีการจัดการพลังงานที่ค่อนข้างดี ไม่ร้อนและไม่สูบแบตเตอรี่เมื่อใช้ในเวลานาน แนวเสียง ย่านต่ำ เบส speed ไวกระชับ ขนาดลูกเบสเป็นไปตามที่บันทึกมา ไม่ใหญ่ไม่เล็กจนเกินไป Impact แรงแรงปะทะดีมากๆ หัวโน้ตโฟกัสคมชัด เป็นธรรมชาติดี ให้เบสที่คุณภาพดี ลงได้ลึก มี dynamic ที่ดี มี texture ที่ชัดและละเอียด ไม่ boost ปริมาณเบสเพิ่มขึ้นไปกว่าต้นทาง ไม่ว่าจะเป็นเพลงช้าเพลงเร็ว FC5 ก็สามารถตอบโจทย์ได้ดีมากๆ ยิ่งได้หูฟังที่ตอบสนองย่านต่ำดีๆ เจ้า FC5 จะยิ่งรีดประสิทธิภาพเบสของหูฟังได้ออกมาอย่างเต็มที่ ย่านกลาง เสียงร้องจะนำหน้าวงดนตรีประมาณหนึ่ง เสียงร้องจะอิ่ม แต่ไม่หนาจนเกินไป เป็นธรรมชาติ ไม่สว่างหรืออุ่นเกินไป ไม่หวานแต่ไม่แข็งกระด้าง ให้เสียงร้องที่ถูกต้อง ให้รายละเอียดเสียงร้องและเสียงดนตรีย่านกลางที่ดีมากๆ เสียงกีตาร์นั้นจะพุ่ง คม สด แต่ไม่เสียด มีเนื้อหนังดีไม่แหบแห้ง เครื่องดนตรีเครื่องสีเครื่องเป่าทำได้เป็นธรรมชาติ smooth และลื่นไหลดีมากๆ โดยจะไม่ทิ้ง detail เลยแม้แต่น้อย ย่านสูง เสียงสูงนั้นจะใส สว่าง สะอาดระยิบระยับ ทอดตัวได้ไกล ละเอียด เป็นธรรมชาติ มีความคมเล็กน้อย แต่ไม่พุ่งเสียด โป่ง ให้รายละเอียดเสียงที่เยอะแต่ไม่เซ็งแซ่น่ารำคาญ เวทีและมิติ Hiby FC5 นั้นให้เวทีเสียงที่ดีมากๆทั้งในด้านกว้างและด้านลึก โดดเด่นมากในการแยก layering โดยเฉพาะด้านหน้าและด้านหลังเวทีนั้นสัมผัสได้ชัดเจน ช่องไฟชิ้นดนตรีไม่แพ้เครื่องเล่นเพลงราคาแพงๆเลย ภาพรวมเสียงนั้นจะโปร่งดีมากๆ ข้อสังเกต เมื่อเปรียบเทียบเจ้า FC5 กับ DAC amp ตัวอื่นๆ ที่มีการใช้งานคล้ายๆกันไม่ว่าจะเป็น FiiO KA3 Shanling UA2 Hiby FD1 เจ้า FC5 นั้นจะทำได้ดีกว่าในทุกๆ ด้านพอสมควรตามสเกลราคาที่ต่างกัน เสียงโดยรวมของ FC5 นั้นทำได้เหนือชั้นมากๆ ถึงแม้จะเล่นที่ sampling rate ที่ต่ำกว่าก็ตาม Hiby FC5 นั้นเป็น DAC amp หางหนูที่ทรงพลังในด้าน Sound Quality ไม่แพ้กับเครื่องเล่นเพลงเลย มีเพียงช่อง balance 4.4 แต่ยังแถมตัวแปลงเฉพาะรุ่นสำหรับช่อง 3.5 Single End มาให้ ให้โทนเสียงที่ธรรมชาติ ติดสว่างเล็กน้อย เวทีเสียงกว้างและลึกอลังการ แยกแยะชิ้นดนตรีได้ดีมากๆ ฟังเพลงได้หลากหลายแนว แรงขับดี พื้นหลังสงัด รองรับ MQA 8X เหมาะสำหรับนักเล่นสาย dongle ที่เล่นอย่างจริงจัง เนื่องจากมีราคาที่ค่อนข้างสูง และรองรับเพียงช่อง balance 4.4 พิเศษ 7WONDERPRICE สินค้าลดราคา 7 วัน 7 อย่าง หากใครสนใจ สามารถกดดูได้ที่ลิงก์ใต้ description อัปเดตประจำทุกสัปดาห์ โอเคค่ะทุกๆคนสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบกันไปเพียงเท่านี้ และใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ เพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆ และเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วย และอย่าลืมคิดถึงหูฟัง คิดถึง Holysai ร้านขายหูฟังคุณภาพดีต้อง Holysai สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ